สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารที่สามชุกนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็คือร้านกุ้งเป็นนั่นเองค่ะ เราเป็นลูกค้าร้านนี้ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆกันอยู่เลยนะคะ จนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วค่ะ
ร้านเจ๊เนยกุ้งเป็นนะคะ จะติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ ด้านหลังร้านนะคะอันนี้ ซึ่งด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่ค่ะ ร้านนี้นี่มาทานกันตั้งแต่ลูกเล็กๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังขายดิบขายดีอยู่นะคะ อาหารอร่อยค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานแล้วนะคะ มีหลายโซนนะคะ มีทั้งห้องธรรมดา ห้องแอร์ แล้วก็มีที่ห้องชั้น2ติดริมแม่น้ำด้วยนะคะ เวลาครอบครัวไปเที่ยวสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะแวะร้านนี้ทุกครั้งเลยค่ะ อาหารนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ กุ้งก็สดมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชอบทุกคนเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะ อย่าลืมแวะไปทานกันนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ